สวัสดีค่ะ
ครับผม
คิตตี้ค่ะ กิติพรนันตานนท์ค่ะ ผู้บริหารบริษัท ICEAGE จำกัดค่ะ บริษัท ICEAGE ของเรานะคะ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายไอศครีมค่ะ ครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมสำเร็จรูป แล้วก็รับทำ โอ อี เอ็ม สร้างแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์หลาย ๆ บริษัทเลยค่ะ ที่ทำเป็นไอศครีมนะคะ ไอศครีมด้านความงาม beauty ไอศครีมโปรตีนนะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็มีไอศครีมที่ใช้จากผลไม้ไทย ในปัจจุบันนี้ค่ะ เราขายสินค้านะคะ ทั่วประเทศไทย แล้วก็ส่งออกไปทางหลาย ๆ ประเทศด้วยค่ะ
ครับคิตตี้อ่าวันนี้ มารับรางวัลอะไรในงาน วันนี้ครับพอจะแจ้งกับทาง
วันนี้นะคะ
คุณผู้ชมทางบ้านได้ไหมครับ
วันนี้นะคะได้ได้เกียรติรับรางวัลนะคะ The Leader Award ค่ะ สำหรับ ICEAGE นะคะ ก็มีความยินดีมากนะคะ ที่แบบว่าเล็งเห็นว่าทางโรงงานของเราเนี่ยค่ะผลิตแล้วก็จำหน่ายแล้วก็มีคุณภาพจนที่ได้รับรางวัล แน่นอนค่ะ การที่เป็นรางวัล Leader Award เนี่ยก็ต้องเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำที่ นำพาทีมนะคะส่วนตัวเองเนี่ยก็นำพาทีมมาทั้งหมด สิบห้า ปีแล้วค่ะ ที่อยู่ในวงการไอศครีมจิลาโต้มา สิบห้า ปีของเราเนี่ยแน่นอนนะคะ ผู้นำทุกคนต้องมีทั้งวิสัยทัศน์นะคะ ในการนำพาให้ธุรกิจเติบโต และต้องเป็นผู้นำให้กับลูกน้องเนี่ยเป็นแบบอย่างว่าเราต้องเดินทางไปทางไหน แล้วก็ต้องอดทนฝ่าฟันอุปสรรคมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของ การเงินคู่แข่งเศรษฐกิจนะคะ ทุกอย่างเลยเพราะนั้นถ้าเราฝ่าฟันมาได้แล้วเนี่ยค่ะ มีผู้บริหารที่ดี ผู้นำที่ดีแน่นอนค่ะ องค์กรเราก็จะเติบโต
ครับผมพูดถึงความรู้สึกที่หลังได้รับรางวัลในวันนี้นิดหนึ่งครับคิตตี้
รางวัลในวันนี้ก็แบบ ตื่นเต้นแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะได้มาอยู่ในการได้รับรางวัลแบบหลาย ๆ ประเทศ นานาประเทศเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นการจัดเขาเรียกว่ารวมกันนะคะ กับนักธุรกิจหลาย ๆ ประเทศเลย ที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ถึง หลายวันด้วยกันที่นักธุรกิจมารวมตัวกันมาอยู่ที่นี่ ก็เลยมองว่าเป็นการที่ทำให้เราแบบได้ แสดงศักยภาพของสินค้าไทย แล้วก็หลาย ๆ ประเทศได้แลกเปลี่ยนกัน ต้องบอกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจต้องขอบคุณจริง ๆ ที่ยังแบบเห็น ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีประโยชน์แล้วก็ สามารถต่อยอดให้กับประเทศไทยได้ค่ะ
ครับคิตตี้ครับท้ายสุดและสุดท้ายแล้วจริงๆครับผมฝาก ช่องทางการติดต่อติดตามไม่ว่าคนที่จะติดต่อเข้ามาซื้อคนที่จะสนใจในผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
dealer ร้านค้าต่างๆเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ก็ ICEAGE Gelato ของเรานะคะ ก็มีทั้งผลไม้สดนะคะ แล้วก็มีทั้งหลาย ๆ รสชาติ มีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ รสชาติ หรือว่าไอศครีมอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณคิดว่ามันทานได้ ที่โรงงาน ICEAGE สามารถรังสรรค์เป็นไอศครีมได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าติดต่อของเรานะคะ ช่องทางการติดต่อก็มีแฟนเพจนะคะ ICEAGE Gelato นะคะหรือว่าจะเป็น ไอ จี ก็เป็น ICEAGE Gelato TikTok มีหมดเลยค่ะ ลอง search คำว่า ICEAGE Gelato ของเรานี่อยู่เบอร์หนึ่งเลยค่ะ